สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคก็อยู่ที่ ปู่อือลือเกาะดอนโพคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่15ตอนบ่ายๆเนาะค่ะ FC ค่ะมาพ้อดาราโดยบังเอิญค่ะ ซึ่ง ใส่ชุดลายๆสีน้ำตาลนั่นค่ะพี่น้องค่ะกบประภัสราเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นมาขอพรอยู่ปู่อือลือราชานาคราชค่ะ มาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญค่ะพี่น้องค่ะตัวจริงเป็นๆค่ะ ตัวเป็นๆค่ะกบประภัสราค่ะ อดีตนางสาวไทยเนาะค่ะเนาะกระทบ ไหล่ดาราค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นแสดงว่าพี่ เนาะแม่นคนนี้ โอ้จอยแล้วล่ะ แต่ว่าคนจอย เซ่เซ่อาจจะได้เราสู้กันตัว บ้านสาธิตขึ้นกันไปสัมภาษณ์สาธิตร้องเพลง
กลับก่อนเด้อ
ค่ะคุณพ่อค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะสาธุสาธุค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ หมดแล้วครับปล่อยให้สูงเลยพี่ ปล่อยถึงองค์นู้นนะครับให้ถึงท่านเลยสามองค์เลย ที่เข้ามาตรงนี้ก็ได้ครับมาปล่อยเข้ามาตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับปล่อยเลยครับปล่อยเลยครับ ปล่อยไปเลยครับ
คุณกบประภัสรานะคะพี่น้อง FC ค่ะซึ่งเพิ่นเดินทางมาที่ ปู่อือรือราชานาคราชค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณพี่คะ สวัสดีค่ะ เพิ่งเห็นตัว ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นหยังเขาเบิ่งเด้อ แล้วลูกเรา น้องเหนือน้องเหนือลูกเรา
ลูกสาว ตรงนู้นนะครับตีของสามครั้งธนาคารสามครั้งนะครับผม
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ คุณเฝ้า เฝ้าเฝ้าเฝ้า อืมแม่นแม่นแม่น
ใช่ลูกสาวคนน้องเหนือเพิ่นนะ
ฮะ
ลูกสาวเพิ่นนะ จ้า คุณกบประภัสรา
กบประภัสรา ประภัสรา การนี้
บ่แม่นนะแม่
ค่ะนี่ก็ ดาราดังนะคะพี่น้องค่ะดาราดังมาขอพรกับปู่อือลือค่ะ
ค่ะ
กบอภัสราบ่ ปะพัชรา
เพิ่นเฝ้า
โอ้สาวๆสวยๆมาจากไหนกันเนาะคะเนี่ย กรุงเทพเหรอคะมาขอพรบ่ค่ะ โอ้ประสบความสำเร็จ โอ้วันนี้มีโอกาสได้ถ่ายสาวๆนะคะเนี่ย ค่ะพี่น้องปองไปกับลังไหลมาขอโชคขอพรบ่ได้ขาดสายค่ะพี่น้อง
จานจ้ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาจากไหนคะเนี่ยมาจากมาขอพร
หนองคายค่ะ
หนองคายโอ้คนบ้านเฮาสั่นคนบ้านเฮา
ค่ะ ไม่ค่ะแต่แฟนเป็นคนบึงโขงหลงอยู่บ้านภูมักแข้งค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะที่สำคัญนี่คือว่าได้ค่ะ ค่ะที่สำคัญนี่คือว่าได้ข่าวว่าแต่งวดที่แล้วโชคหมานยังไง
ค่ะ
ค่ะโอ้เกือบแสนแตก
ค่ะ
โอ้ค่ะมาขอปู่เฮานี่แหละติค่ะเพิ่นไปเข้าฝันบ่หรือจังใดค่ะ ที่มาที่ไปของ
อ๋อ ฝันก็ขออยู่บ้านนะคะ เพราะว่าบูชาอันนั้นไปไว้อะค่ะ
อ๋อบูชาปู่ไปไว้อยู่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะก็เลยฝันว่าปวกขึ้นบ้าน
อ๋อ
ปวกใหญ่ๆขึ้นบ้านก็เลยไปซื้อพอดีไปเปิดดูมันเลข1881ก็เลยซื้อ
โอ้
แล้วเมื่อกี้ก็ไปเอาธูปอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ตรงนี้ไม่ได้ตั้งใจค่ะ มี ธูปที่เป็นเลขค่ะ หล่นใส่มือ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ดึงธูปออกมา9 อันแล้วก็ธูปหล่นอันนี้ออกมาด้วยใส่
เนอะอ๋อ
อื
มือ
อ๋อ
ม
ก็เลยมาจุดก็เลยได้โอกาสมาจุดขอปู่เลยทีเนี้ยขอพรปู่เลยว่ายังไงครับว่าอะไรนะถ้าจะถูกรางวัลใหญ่3
ใช่ค่ะ ค่ะ
ล้าน
30 ล้านค่ะ
30 ล้านอ๋อ
<laughs>
เออ
เอากี่ล้านก็ได้ค่ะ รางวัลที่1ก็ได้ค่ะ
เนาะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นไปได้เนาะมันก็เป็นไปได้
6 ล้านก็ได้ค่ะ ค่ะ
อะไรก็
ว่าจะมาบนเพราะว่า เคยฝันว่าอยากฟังเพลงก็เลยร้องเพลงให้ฟังตรงนี้ เมื่อกี้นี้ที่คออยู่ตรงนี้ใช่
อ๋อไม่น่าละแอด เออแอดว่าทำไมโอ้คนนี้ทำไมอารมณ์ดีจังร้อง
อ๋อ
ค่ะ
เพลงแต่ไม่ได้ว่าอะไรนะก็คือว่าเอ้าทำไมอารมณ์ดีไม่น่า
ค่ะ ค่ะ เคยฝันว่าอยากฟังเพลงก็เลย
อ๋อ อ๋อก็เลยมาร้องเพลงให้ปู่ฟัง
ค่ะ แต่ว่าถ้าได้จริงๆก็จะมาร้องจริงๆจังๆตรงนี้
เอาเป็นทางการเลยทีเนี้ยอย่าลืมติดต่อทางช่องแหม่มพาโชคพรพารวยสุพารวยเด้อค่ะจะมาตามติดให้ทีนี้ก็คือจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่แบ่งปัน บางคนก็
ค่ะ
ไม่ค่อยมีตังค์ถูกกักตัวถ้าเราเขาได้ดูในเพจเราในช่องเราก็จะพอเป็นบุญ
ค่ะ
ค่ะเผื่อมีโชคด้วยกันแต่มันก็เป็นแค่แนวทางค่ะแนวทางแต่ยังไงก็ให้พิจารณาก่อนลงทุนเนาะถ้าชอบด้วยกันก็ค่อยจัด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนจะมานี่ฝันอะไรไหมตั้งแต่ถูกหวยจังๆมาแสนแตกเนี่ย
เมื่อคืนนี้นอนที่บึงกาฬค่ะ ฝันว่าได้พระพุทธรูปองค์ใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
แต่ฝันดีนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
ได้กี่องค์คะหรือว่าองค์
ค่ะ ได้องค์ใหญ่ๆแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะได้องค์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม อ๋อ
เมื่อกี้ก็เลยยืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาทำพิธีอยู่ก็เลยขอบอกว่าร้องเพลงตรงนี้แล้วกัน แล้วก็หันไป
อ๋อหันไปให้ปู่ฟังด้วย
ค่ะ ค่ะร้องพอดี ชอบฟังเพลงแล้วไปเปิดดูของเพลงของเวียงนฤมลนะคะ เป็นเพลงคิดฮอดจังภูลังกาค่ะก็เลยจำแล้วร้องมา
อ๋อ อ๋อโอ้ยฟังแล้วขนลุก
อื ม
ค่ะ
<laughs> ขนลุกเลยขนลุกเลย
น่าจะได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อสายค่ะตามไปเบิ้งค่ะพี่น้องตามไปดูตามไปดู
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะที่ได้มา
อ๋อตัวที่สองเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ตัวอะไรเนาะ
7น่าจะเป็น763ค่ะ
763
763
แต่ว่าห้องที่นอนเมื่อคืนนี้เป็น306
306
ก็เป็น 63
30โอ้มัน
อ๋อ
ตัวซ้ำกันคือ 63เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตัวซ้ำกันคือ63
ค่ะ
แต่อันนี้ฝั่งนี้ของใครคะน่ะ
ของน้าค่ะ
ของน้า
ค่ะ
อ๋อแต่ของหนูฝั่งโน้น
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้เป็น 763
763 763เด้อพี่น้องเด้อสำหรับของน้องเพิ่น763ค่ะ 763ค่ะพี่น้องค่ะของหน้าเพิ่น541มันบ่ค่ะนะ
ค่ะ
541 4เอ้ย145ถ้าอ่านขึ้น แต่ถ้าของน้องเพิ่นจะเป็น367ค่ะถ้าไล่ขึ้นนะคะพี่น้องค่ะ763 367ค่ะ
ว่าจะซื้อ6336อยู่แล้วเพราะว่าไปนอนเมื่อคืนนี้
อ๋อ ถ้าจะให้เจ้าตัวชอบนี่ก็คือชอบ
63ค่ะเพราะว่าจะซื้ออยู่แล้วเพราะว่าไปนอนห้องเมื่อคืนนี้เราฝันว่าได้พระ
อ๋อ ไม่คิดจะเอาสามตัวเลยจะเอาแค่สองตัว
จะเอาอยู่ค่ะก็จะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ้าถูกจริงจะมาร้องเพลง
จะมาร้องเพลงก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมทางช่องเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ